เงยหน้าแล้วก็คอยสวยๆ ยิ้มหวานๆ นี่ คนสวย ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ สวยๆ เจแด นี่ Dog Enjoy Dent Care Fruity นะคะ เคล็ดลับฟันขาวสะอาดหอมชื่นใจค่ะของพาเพลินนะ อ่ะ คอยนะคะ คอยนะคะ แม่จะหยิบออกมาแล้ว แม่จะหยิบออกมาแล้ว คอย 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 คอยก่อน เจเดเดเด หยุด ไม่โดด คอย คอย เจ เดเดเด หยุดคอยก่อนดี รู้แล้วว่ามันหอมน่ากิน แต่คอย เจ เดเดเด เอาไป โอเค ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ นี่ Dog Enjoy Dent Care Fruity นะคะ